สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาลงพื้นที่ไปดูสีสัน ของผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์มีการปิดสถานที่เสี่ยงไม่สามารถเปิดร้านขายของได้นะครับ ก็หันมาเปิดร้านริมถนนเพื่อสร้างรายได้ฝ่าวิกฤตโควิดไปก่อนนะครับ เช่นคุณโชคชัยและคุณดารุณีแสงสุวรรณ สามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกรอบชาชู ขาหมูเยอรมันเจ้าอร่อยเลยครับ และก็เป็นร้านดังย่านถนนคนเดินในเขตเทศบาลนครสงขลานะครับ ซึ่งเปิดขายมาสามปีแล้ว ตอนนี้ถนนคนเดินถูกปิดชั่วคราวครับ จากมาตรการล็อกดาวน์ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเปิดร้านขายริมถนนที่บริเวณสี่แยกถนนนครในตัดถนนจะนะในเมืองสงขลานั่นแหละครับ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสงขลา เพื่อสร้างรายได้แทนการปิดร้านครับ และมีลูกค้าขาประจำขาจรครับ แวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ และไม่ว่าจะมีบ้านพักอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ แต่ก็มาขายของที่อำเภอเมืองสงขลา ก็ต้องสู้ครับ ไม่ย่อท้อ เพราะยังมีพ่อแม่และลูกอีกหนึ่งคนที่จะต้องดูแลนะครับ โดยจะเริ่มเปิดขายในช่วงเย็นของทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เพราะต้องขับรถกลับหาดใหญ่ให้ทันก่อนเคอร์ฟิวในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยมีลูกค้าทั้งขาประจำและก็ขาจรแวะเวียนมาอุดหนุนซื้อกลับไปกินที่บ้านกัน อย่างต่อเนื่องเลยครับ มีทั้งเกี๊ยวหมูเซี่ยงไฮ้หมูกรอบชาชูขาหมูเยอรมันและหมูกระจกลูกค้ามีทั้งมาซื้อที่ร้านและก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์ทางเฟซและก็ทางไลน์ครับ ส่วนราคาหมูกรอบชาชูนี่ขีดละ หกสิบ บาท ขาหมูเยอรมันราคาตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาทครับ หมูกระจกขีดละ ห้าสิบ บาท และเกี๊ยวหมูเซี่ยงไฮ้ชุดละ สามสิบ บาทนะครับ และแม้ว่าจะเปิดขายริมถนนชั่วคราวครับแต่ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากเลยครับ
เกี๊ยวหมูเซี่ยงไฮ้
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณโชคชัยเช่าของร้านกันครับ
ตรงนี้มาจากไหนครับ
คือแฟนครับแฟนไปอยู่กับเชฟที่กรุงเทพไปเรียนกับเชฟมา
เชฟอ้อค่ะ
เชฟอ้อครับ เขาก็สอนทุกอย่างครับ แล้วเราก็มาปรับปรุงให้มันเข้ากับคนพื้นที่เพราะจริงๆรสชาติของมันจริงๆมันมันไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม ที่เราขายขายอะไรบ้างครับที่ทำ
มีเกี๊ยวหมูเซี่ยงไฮ้ครับมีหมูกรอบชาชูมีขาหมูเยอรมันแล้วก็หมูกระจกครับ
เราขายยังไงครับ
เอ่อหมูกรอบชาชูนี่ขีดละหกสิบบาทครับขาหมูเยอรมันนี่ตามไซส์ตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบครับหมูกระจกขีดละห้าสิบบาทเกี๊ยวหมูเซี่ยงไฮ้สามสิบบาทครับ
ลูกค้าเป็นไงตอนนี้
ลูกค้าตอบรับดีครับมีตอนนี้มีลูกค้าประจำเยอะแล้ว นี่ถ้าตอนช่วงไม่ติดโควิดนี่ยอดขายดีมากจะหน้าร้านจะคนเต็ม ไม่มีที่ให้ให้ให้ยืนเลย
ตอนนี้พิษโควิดเรามีผลกระทบยังไง
ก็กระถามว่ากระทบไหมมันก็กระทบครับแต่ว่าก็ยังพออยู่ได้ เพราะเรา เน้นลูกค้าประจำก็ยังพอพอขายได้นะครับเมื่อก่อนขายอยู่ในถนนคนเดินครับ
ครับ พอหลังคืนคนเดินปิด
ครับก็มาอยู่ตรงนี้ก็ถ้าสนใจนะครับของ หมูกรอบชาชูขาหมูเยอรมันก็เชิญแวะมาได้นะครับตรง พิพิธภัณฑสถานครับติดใกล้ๆกับโรงรับจำนำครับจังหวัดสงขลานะครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมฮะ
ครับมี ศูนย์ หก สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปดครับ
แจ้งลูกค้าเก่าด้วยนะครับว่าตอนนี้เราย้ายอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับลูกค้าเก่าที่เคยซื้อถนนคนเดินนะครับที่ตามหาผมไม่เจอก็สามารถมาอุดหนุนตรงนี้ได้นะครับ
นี่ครับใครที่แวะเวียนไปแถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันและตัวอย่างของการหาช่องทางทำกินในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับเพราะต้องอยู่กับโควิดอีกยาวครับแล้วก็อาจจะมีการขยายเวลาล็อกดาวน์ออกไปอีกครับถ้ามันไม่ดีขึ้น ตอนนี้ทำอะไรได้ครับก็ทำก่อนครับ ใครที่หยิบฉวยหรือหาอาชีพเสริมทำในช่วงนี้ อาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะครับลุกขึ้นสู้อย่าท้อครับ
ดีกว่าไหม
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมขายให้ได้พี่
พูดถึงอ่ะ ไม่ต้อง พรุ่งนี้แล้วก็มาลืนมาอีก พรุ่งนี้สองร้อยมาลืนมาอีกร้อย
สวัสดีค่ะ เอาขาหมู พี่เอาขาหมูเหรอคะ เอาขา ไหนคะ
เป็ดพี่เพ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ขายไง
อันนี้หมูกระจกนี่ขีดละห้าสิบเนี่ยค่ะ ในห้าสิบในที่สามสิบบาทค่ะ หนูให้ชิมค่ะพี่ พี่ลองชิมค่ะ ถ้าซื้อแล้วซื้อกลับไป อันนี้หนูลดให้แล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ สองเก้านี่หนูลดให้พิเศษ